เราเริ่มดูโครงการนี้ตอนที่เราเคยเห็นคลิปที่กำแพงเออที่สองพี่น้องเนาะ
ใช่สองพี่น้องก่อนค่ะ
อ่าแล้วเราก็เลยรู้ว่ามันจะมีโครงการต่อมามาทำที่กำแพงแสน เราก็เลยค่อยๆติดตามมาเรื่อยๆเนาะอืม
อืม ใช่
จริงๆที่เราเลือกที่นี่เพราะว่า เราสองคนจริงๆแล้วเราเราอยากไปมีบ้านตากอากาศตามริมทะเลใช่ไหมฮะแต่ว่าในระยะทางที่เดินทางหรือว่าบรรยากาศต่างๆที่ได้ที่นี่ค่อนข้างตอบโจทย์เราในในหลายกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่ลมลมเย็นสบายใช่ไหมครับ
ไม่ไกลกรุงเทพ
ใช่
ก็เป็นบ้านหลังที่สองเนาะ
ใช่
เอาไว้สำหรับพักผ่อนเวลาแบบเครียดๆจากงาน
จริงๆ อย่างที่เราคุยกันนะครับเราเราอยากมีบ้านตากอากาศที่ติดทะเลแต่ว่าพอเราไปดูพื้นที่ที่จะสร้างบ้านตากอากาศริมทะเลจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า เราเกิดคำถามขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Security การเดินทางที่ใช้เวลาเยอะ แต่พอเราได้มาเห็นที่เนี่ยมันตอบโจทย์เราค่อนข้างมากเนาะ
อืม
รวมถึงบางทีแล้วเราได้สิ่งที่มากกว่าในส่วนเพิ่มเติมก็คือทะเลที่เราเคยเห็นมันเป็นน้ำเค็มใช่ไหมฮะมันไม่สบายตัว
อันนี้ตัวไม่เหนียว
นี่พอมาเป็นน้ำจืดนะนี่ตัวไม่เหนียวแล้วที่สวยมากไปกว่าคือปกติเรามีบ้านริมทะเลเราก็จะมองเห็นแค่สกายไลน์คือขอบฟ้ากับขอบน้ำทะเลตัดกันแต่ที่เนี้ยพอจุดจบของสายตามันกลายเป็นต้นไม้สวยๆสวนสวย
อืม ใช่ เรามีเด็กๆด้วยไงคะ
ๆอืมแล้วเราเลี้ยงสุนัขกันไงครับเพราะฉะนั้นการที่มาในที่ที่เราสามารถเลี้ยงสุนัขได้ปล่อยสุนัขเราแบบ
อืม
unleash ได้แล้วอยู่ในปลอดภัยเนี่ยเราค่อนข้าง happy มากๆจากบ้านเราอะครับเราเคยจับเลขกิโลดูจากหน้าบ้านเราอะจนถึงหน้าบ้านเราที่นี่แห่งเราใช้คำว่าบ้านเราเลยเนาะ
อืม
หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเป๊ะใช้เอ่อเราวิ่งออกเส้นทางเวสเกตใช้เวลาตอนนี้เราใช้เวลาเยอะหน่อยน่าจะประมาณสักชั่วโมงนิดๆชั่วโมงสิบนาทีไม่ไม่ถึงสิบนาทีสิบห้านาที
ชั่วโมง สี่สิบ ไม่ถึงเหรอ ช่วงรถติดชั่วโมงสี่สิบ
ใช่ชั่วโมงติดติดติดก็ชั่วโมงสี่สิบนาทีแต่คิดว่าถ้าในอนาคตทางหลวง เอ็ม แปดสิบเอ็ด เสร็จ
มีมอเตอร์เวย์ใช่
อ่าเราน่าจะเร็วขึ้นกว่านี้เยอะฮะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันคือเรื่องหลักที่เราสองคนมองกันตั้งแต่แรกว่าการที่เราจะมีบ้านตากอากาศต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเรื่องความปลอดภัยมันไม่ได้นั่นแปลว่าการที่เรามีบ้านอีกหลังมันกลายเป็นภาระและเป็นความกังวลขอ่งเราว่าเฮ้ยเราจะอยู่ยังไงหรือว่าตอนที่เราไม่อยู่มันจะยังไงแต่มันกลับกลายเป็นว่าที่เนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างของเราด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด
ใช
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกล้องวงจรปิดรั้วรอบขอบชิด แล้วก็บรรยากาศที่มันดูแล้วมันมันปลอดภัยอะครับไม่ไม่ใช่ว่ามันไปอยู่แบบ
คือในนี้ก็ไม่ได้อยู่ชุมชนอะไรที่แบบคนเยอะหรือแออัดอืม
เออ ใช่ไม่ได้ดูแออัดหรือไม่ได้ดูแบบ ไม่มีคนจนน่ากลัวจนเกินไป อ่ะให้ตอบ
<laughs> แล้วก็รู้สึกว้าวก่อนอย่างแรกบอกโอ้ ดีว่ะ
ผมว่าทุกคนที่มาเห็นที่นี่ครั้งแรก ถ้าพูดแบบภาษาคุยกันง่ายคำแรกก็ต้องว้าวคำที่สองก็อะไรวะเนี่ย <laughs> คือทุกคนต้องรู้สึกอย่างนี้ว่าเฮ้ยนี่คือที่ดินที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเหรอเนี่ยทำไมมันสวยได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบทะเลสาบน้ำจืดหาดหินกรวดปลาคราฟต้นไม้ใครเห็นก็ก็ก็ต้องว้าวอะครับอืม
แล้วก็ลมเนาะ
เออสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เรา
อืม มีลม
ติดใจที่นี่ครั้งแรกคือโอ้โหมานี่ลมเข้าตลอดเวลาทุกทิศทุกทางสบายมาก คือต้องบอกว่าถ้าดูถามว่าคาดหวังอะไรคือตอนนี้มันตอบโจทย์เราทุกอย่างแล้วมันเกินความต้องการของเรามามากด้วย
ตอนนี้คือมันสวยแล้วอ่ะ อืม ตอนนี้ก็หวังเพื่อนบ้านเนาะ
ใช่ถ้าถามว่าหวังอะไรเราอยากเจอเพื่อนบ้านที่
ถ้าเพื่อนบ้านที่ดีอะไรเงี้ย
เราน่ารักเราเข้ากันได้มีความสุขเรามีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นอ่าอย่างเงี้ยเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นอีก
อืม ใช่
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเลยแล้วเราคุยกันว่ายังไงก็ต้องเป็นที่นี่เนื่องจากว่าเจ้าของโครงการบอกเราว่าเขาอยู่เองเองเออเพราะฉะนั้นเขาไม่ปล่อยให้โครงการเขามันดูไม่ดี
เขาอยู่ <laughs> อืม
เหมือนวันแรกที่มันที่เรามาเห็นนะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าโครงการไหนเจ้าของอยู่เองด้วยเนี่ยมันแทบจะ
มันเหมือน
สบายใจอะเราเราห่รือเราเหมือนมีคนช่วยดูแลบ้านให้เราเพราะฉะนั้น
ใช
ยังไงก็ต้องเป็นเป็นที่เนี่ยฮะ
โอ้เยอะเนาะ
เยอะครับเราดูกันเยอะมากตั้งแต่หัวหินเขาใหญ่
ชลบุร
ชลบุรี
ี ปราณบุรีก็ไป
ปราณบุรีก็ไปนครนายกอยุธยาที่นี่มัน
อืม อืม มันก็อืมยังไม่ค่อยตอบโจทย์
มันคือคือทุกทุกที่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับทุกที่เขาก็จะมีข้อดีข้อเสียบางอย่างที่อาจจะเหมาะแต่แต่ละโจทย์แต่เรามาที่เนี่ยสำหรับเราสองคนคือมันจบทุกคำถามที่เราตั้งคำถามไว้แล้วจะยังไงต่อคือเราไม่ต้องไม่ต้องตั้งคำถามต่อเจ้าของโครงการคิดให้หมดน้ำไฟระบบรักษาความปลอดภัยเราเลยแบบ
คือเขาก็จะดี อืม
สบายแล้วอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงวันนี้นะครับด้วยตัว ศักยภาพรูปร่างที่ดินหรือตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยมันมันมันสวยอยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกคนถ้ามาเห็นสิ่งนี้ก็จะคิดเหมือนเราว่าโอ้โหมันมันสวยเนาะแต่สิ่งที่เราสองคนประทับใจมากกว่าคือการดูแลของเจ้าของโครงการเพราะว่าอย่างที่เราพูดนะเนาะที่ไหนก็ตามที่เจ้าของโครงการอยู่ด้วยเขาไม่ปล่อยให้บ้านเขาไม่เรียบร้อยหรอกแล้ว
อืม
ยิ่งนานวันเข้ายิ่งรู้จักเจ้าของโครงการดีมากขึ้น เขาดูแลดีขึ้นเรื่อยๆ
นิดหน่อยก็ไม่ปล่อยผ่านเนาะ
มัน เอ่อทุกวันนี้มันจน
นิดนึงแบบไม่ได้นะ
กลายเป็นว่ารู้จักกันจนจนจะกลายเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องกันไปแล้วอะครับเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างมั่นใจโครงการนี้ว่าในระยะยาวที่เราจะอยู่ที่นี่กับที่นี้นานๆหรือว่าในวัยที่เราเกษียณนะเราน่าจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุขอืม